สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหุงข้าวกันนะคะ คนไทยเรากินข้าวเป็นอาหารหลัก กินเป็นอาหารประจำวันของชีวิต แต่เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังหุงข้าวไม่เป็น วันนี้ข้าวที่เราใช้จะเป็นข้าวหอมมะลิ ต้นฤดูก็คือข้าวใหม่นะคะ มาดูกันค่ะว่าเราจะหุงข้าวให้อร่อยและเก็บไว้ได้นานอย่างไร สิ่งแรกคือเราเลือกสิ่งสกปรกที่มีปนอยู่ในข้าวออกทิ้งไป แต่ข้าวที่ได้มาวันนี้ค่อนข้างสะอาดค่ะ เราจะนำไปล้าง ล้างน้ำ หรือที่เขาเรียกกันว่าซาวข้าวค่ะ เราใส่น้ำลงไปในข้าวพอประมาณแล้วก็คนเบาๆนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้ง เราล้างข้าวสัก สองสาม ครั้งนะคะ ดูว่าข้าวเราสกปรกมากหรือสกปรกน้อยนะคะ น้ำที่ได้จากการล้างข้าวหรือน้ำซาวข้าว เราจะไม่ทิ้งค่ะ เราจะเก็บใส่กระมังใส่ถังไว้เพื่อเอาไปรดน้ำต้นไม้ ซึ่งมีประโยชน์กับต้นไม้มากเลยนะคะ ต่อจากนั้นเราจะใส่น้ำสำหรับเอาไปหุงข้าวค่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าต้องใส่น้ำเท่าไหร่ สมัยนี้เขาจะทำเป็นถ้วยตวง ใส่ข้าวหนึ่งถ้วยตวง ใส่น้ำถ้วยตวงครึ่ง แต่ว่ามันยุ่งยากกับชีวิต ทำไงเราจะอยู่ได้แบบง่ายๆ นะค่ะ เราใช้นิ้วของเรานี่แหละค่ะเป็นตัววัดน้ำแค่ข้อนิ้วเท่านั้นเอง ข้อนิ้วข้อแรกของนิ้ว หรือให้แค่พอท่วมปลายนิ้ว ไม่ต้องท่วมหลังมือนะคะ จากนั้นเราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปในข้าวที่เราจะหุงสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราใส่น้ำส้มสายชูเพื่อให้เขาเกิดความนุ่มและเก็บไว้ได้นานข้าวจะไม่ค่อยบูด จากนั้นเราจะใส่เกลือค่ะ ใส่ลงไปปลายช้อนชา การใส่เกลือเนี่ยจะทำให้ข้าวเขาเวลาสุกแล้วเรียงเม็ดสวยงาม น่ารับประทานนะคะ ก่อนจะนำไปหุงเราจะต้องเช็ดน้ำที่ติดอยู่รอบตัวหม้อด้านนอกให้แห้งสนิทนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับตัวหม้อหุงข้าวไฟฟ้าของเรา เมื่อเราเช็ดก้นหม้อแห้งดีแล้ว นำข้าวที่เราซาวเรียบร้อยนำมาใส่ในหม้อหุงข้าว แล้วก็เลือกปุ่มกดให้ไฟมาที่ การหุงข้าวธรรมดา ซึ่งสมัยนี้ง่ายมากในการหุงข้าว รอจนกระทั่งข้าว ข้าวเขาสุก สมัยที่ยายเป็นเด็กๆ ยายหุงข้าวด้วยเตาฟืน ควันขโมงเต็มบ้าน แล้วก็เมื่อข้าวเดือดต้องคอยคนข้าวไม่ให้ข้าวติดก้นหม้อ พอข้าวสุก เราก็ต้อง รองน้ำข้าวเอาไว้ คนจะทานเองก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยก็อร่อยดี หรือจะเอาไว้เลี้ยงเจ้าตูบที่เราเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน เจ้าตูบก็ชอบนักค่ะ เดี๋ยวเรามารอให้ข้าวสุกกันนะคะ หม้อหุงข้าวทำงานไปประมาณ สามสิบ นาที ไฟที่แผงหน้าปัด จะเด้งมาอยู่ตรงจุดที่บอกว่าวอร์ม ถ้าเป็นการหุงข้าวด้วยการเช็ดน้ำ เมื่อเราเช็ดน้ำเสร็จเราจะต้องเอาข้าว ไปตั้ง อังกับไฟอ่อนๆ หมุนหม้อไปรอบๆ เขาเรียกว่าการดงข้าว ณ ตอนนี้เราหุงด้วยหม้อไฟฟ้าก็เช่นกัน คือการทำให้ข้าวเซ็ตตัวสุก นิ่มนึ่ง แบบให้น้ำแห้ง ให้ข้าวระอุ เขาเรียกว่าให้ข้าวระอุ น้ำแห้งสุกทั่วเสมอกัน เราจะทิ้งไว้ที่ไฟอุ่นนี้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เราทิ้งไว้ที่อุ่น สิบ นาทีแล้ว เรามาดูกันค่ะว่าข้าวที่เราหุงออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน ก่อนอื่นเราต้องดึงปลั๊กออกก่อนนะคะ นี่เรามาเปิดพร้อมๆกันเลยค่ะ เปิดฝาหม้อขึ้นมา โอ้ย ไอความร้อนขึ้นมาเยอะแยะ นี่ค่ะ ข้าวที่เราได้ สวยเรียงเม็ดกัน น่ารับประทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองตัก ดูนะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ ข้าวสวยที่เราหุงกันนะคะ สมกับชื่อเลย เรียกว่าข้าวสวย เรียงเม็ดสวยงามนะคะ เม็ดไม่แฉะ ถามว่ายายคะย่าคะ ไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่น้ำส้มสายชูได้ไหมคะ ได้ค่ะ เมื่อก่อนนี้คุณยายก็หุงโดยไม่ ไม่ใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็ไม่ใส่เกลือเหมือนกัน แต่ข้าวเนี่ยจะบูดง่าย แล้วก็ กินจืดๆ แต่ยายไปดูจากคลิปที่ผู้รู้หลายๆท่านทำ เขาแนะนำให้ใส่ ยายลองมาหุงโดยการใส่ น้ำส้มแล้วก็เกลือดูบ้าง ปรากฏว่าข้าวไม่บูดเลยจนกว่าเราจะทานหมดนะคะ เมื่อก่อนข้าวเราอะทิ้งไว้เย็นตักขึ้นมาก้นหม้อก็แฉะมีกลิ่นบูดแล้ว ลองทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ